40-50 โวลต์เงี้ยไม่เกินเนี้ย ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วก็ surge เขาจะสูง ไอ้เจ้าภายในอุปกรณ์ภายในนี้จะพังง่าย แต่ เจ้า driver LED เนี่ย เขาเข้าไฟสูงอยู่แล้วออกไฟก็สูงตามด้วย เช่น เข้า310โวลต์ออก310โวลต์หรือออก210โวลต์ก็มีออก200โวลต์ก็มีคือโวลต์เขาสูงอ่ะเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอามาใช้ส่วนนี้ได้เลย เหตุที่เขาไม่ใช้ IC switching ตรงนี้ สมมุติถ้ามันเสียขึ้นมา เราอย่าไปเอา IC switching ธรรมดาใส่นะไม่ได้ เพราะว่าโวลต์ด้านออกก็สูงเพราะฉะนั้น เราใช้IC พวก driver LED นี่แหละเป็นเบอร์ที่ทนแอมป์สูงกว่านี้ก็มีเยอะ มีเยอะมาก ตัวนี้รู้สึกว่า น้อยกว่า7วัตต์นะ ตัวนี้ power เขาน้อยกว่า7วัตต์ แต่โวลต์ที่เขาออกเราใช้งานจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ C เก็บไฟตัวนี้ด้วย ถ้า C เก็บไฟตัวนี้เก็บได้เยอะความถี่ก็สูงไฟก็มาเร็ว จะเก็บได้เยอะเก็บได้เยอะปุ๊บการออกใช้งาน แอมป์ก็จะสูงตามนะ แอมป์จะสูงตามถ้าค่า C เยอะ แต่ค่า C พวกนี้ไม่ใช่ว่าเขาใช้15ไมโครแล้วเราจะไปเปลี่ยนมากกว่านี้จะเอา150ไมโครเข้าไปเผื่อจะเก็บไฟได้เยอะกว่าสัก10เท่า ไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเจ้า IC ตัวนี้จะตัดก่อนเลย IC switching ตัวนี้ เขาจะตัดก่อนเลยเขานึกว่ามีการช็อต เขาจะตัดนะ ให้ระวังการใช้งานเจ้าตัวนี้ มันเป็นIC LED driver นะเพราะว่าการแปลงของ LED driver นี้เขาจะเป็นอย่างนี้ นะตามผู้ท่านมาดูรูปนี้นะ เขาจะเป็นอย่างนี้ สังเกตดูว่าด้านนี้ ขาดีก็เหมือนกันนะ แล้วก็มามีไดโอด damper ตัวหนึ่งก็คือว่าถ้ามีไฟบวกย้อนกลับมานี่เขาจะป้อนไปรวมกับ310เลย นะจะได้กระแสสูงขึ้น โวลต์ก็จะสูงขึ้นนิดหน่อยนะ แล้วก็ ไฟที่มาเลี้ยงขดลวดตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยงขาดีเนี่ยเขาเอามาจากโหลดนะเอามาจากหลอด LED เนี่ยเราเรียกว่าโหลดนะเอามาจากโหลด ถ้า LED เยอะ ไฟก็จะมาเยอะกระแสก็จะเยอะนะ ไฟที่มาตรงนี้จะเยอะกระแสก็จะเยอะ ถ้า LED น้อย ไฟสูงจริงแต่กระแสต่ำนะ เพราะว่า IC ตัวนี้เขาจะเบรกกระแสไว้ป้องกันกระแสเกินอยู่นะ IC ตัวนี้เทียบได้กับตัวนี้แหละนะแล้วก็เทียบได้กับตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้เด๊ะเลย นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะตรงนี้นะ เหมือนกับตัวนี้เด๊ะเลยก็คือว่า ใช้อาศัยไฟบวกนะ ไฟบวกมาเข้าตรงนี้ขา D นี่ต้องเป็นบวก แต่ก็จะมีเจ้า IC LED driver อีกแบบหนึ่งถ้าเราไปดู Transformer ก็มีนะ แบบนี้ก็คือว่า ขา drain เขาเข้าไฟบวกโดยตรงมาเลยขาใดขาหนึ่งของ IC นะ เข้าไฟบวกตรงไปแล้วก็ ขา S เขาเนี่ยออกใช้งาน แบบนี้นะ สังเกตดูว่ารูปร่างคล้ายแบบนี้เลย นี่นะรูปร่างคล้ายกัน รูปร่างของเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้คล้ายกันมาก ดูวงจรนะคล้ายกันมากเลย แต่ตรงนี้ส่วนมากเขาจะใช้ step down หมายความว่าเข้า310โวลต์ออก12โวลต์ โดยใช้ MOSFET 1ตัวนะ ออกขา S ไปเข้าขา D แล้วก็ขา control อยู่ตรงนี้ ขา control เนี่ย โวลต์จะไม่สูงกว่าขา S ห่างกันไม่เกิน12โวลต์นะห้ามเกิน12โวลต์ เราไม่ได้วัดเทียบกับเจ้าไฟบวกนี่นะเราระหว่างกาว กับขาเนี้ย กาวกับขา G เนี่ย เราวัดดูจะต้องไม่เกิน12โวลต์ หรือถ้าเก่งจริงก็ประมาณ15โวลต์แต่ก็อันตรายแล้ว15โวลต์นะ แต่ยกเว้น IGBT นะเพราะเขาต้องการ18โวลต์ถึง20โวลต์ถ้าเป็น IGBT นะถ้าเป็น MOSFET นี่ก็ประมาณ12โวลต์นี่ก็เก่งแล้ว แล้วก็ไฟที่ออกมาตรงนี้ ก็จะออกเป็น surge เหมือนกันนะ surge เหมือนเจ้าตัวเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนะ ถ้าเอาภาพไปดูอีกทีนึงแป๊บเนี่ยไฟที่ออกมานะ ขาบริเวณนี้ขา transformer ตรงนี้ surge เขาจะออกมาอย่างนี้เหมือนกันเลยก็คือว่า ช่วงที่ว่าเจ้าตัวนี้ on นะ on นี่คือไฟบวกเข้า ซึ่งเข้าน้อยมากนะมาเก็บไฟอยู่ตรงนี้ ช่วงนั้นสนามแม่เหล็กตรงนี้ก็เกิดหน่อยนึง แต่พอมันหยุดจ่ายเท่านั้นแหละ หยุดจ่ายไฟเข้านะ สนามแม่เหล็กย้อนกลับตรงนี้ ไฟแรงดันย้อนกลับเนี่ยเขาเรียกว่า flyback นะ flyback คือก็ไฟย้อนกลับอะหลังจากที่เราไม่จ่ายไฟแล้วอะ ไฟย้อนกลับตรงนี้ มันจะสูงเป็นบวกนะ ตรงนี้จะเป็นบวกตรงนี้จะเป็นลบ มันเกิดได้สองอย่างนะ ครั้งแรกเลยตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบครั้งที่สองตรงนี้จะเป็นลบตรงนี้จะเป็นบวก มันเป็นคุณสมบัติของขดลวดทองแดงนะ ขดลวดทองแดงกับแกนตรงนี้ก็เป็นแกนเฟอร์ไรต์นะผู้เฒ่าลืมขีดไว้ให้ ต้องเป็นเส้นปะนะ แกนเฟอร์ไรต์เวลาเราเขียนสัญลักษณ์เราต้องเขียนอย่างนี้นะมันเป็นเส้นปะ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน ช่วงที่ว่าเจ้า MOSFET ตัวนี้ on เนี่ย ตรงนี้จะเป็นลบ ตรงนี้จะเป็นบวก เพราะว่าไฟบวกเนี้ยจะผ่านหลอด LED มาตรงนี้เป็นบวก แล้วตรงนี้เป็นลบนะพอตรงนี้เป็นลบปุ๊บ ฝั่งด้านนี้ก็เปรียบเสมือนได้ไฟลบ ฝั่งด้านบนนี้ก็จะได้ไฟบวกอยู่แอนโนดนี่นะได้ไฟบวกอยู่แคโทดก็ได้ไฟลบเพราะฉะนั้นจะสว่าง การลงกาวหรือไม่ลงกาวนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากนะ เพราะว่าเขาสมบูรณ์ในตัวเองตรงนี้ สมบูรณ์ตรงไหนตรงที่ว่า capacitor ตัวนี้สังเกตไหม มันจะมี capacitor เก็บตรงนี้อยู่เก็บไฟอยู่ ช่วงที่ว่า เขา on เนี่ยกระแสตอนนั้นต่ำมากนะประมาณ 20 เท่าเลยอาจจะ1มิลลิแอมป์ด้วยซ้ำ นะ ช่วงแรกของ LED เนี่ย ประมาณ1มิลลิแอมป์ ถ้าเป็น1มิลลิแอมป์นี่คล้ายๆกับวงจร anti burn เมื่อกี้ที่ผู้เฒ่าบอกนะ คล้ายๆกัน เริ่มที่1มิลลิแอมป์แล้วก็เพราะว่าเขาหยุดนำกระแสเนี่ย หยุดนำกระแส MOSFET นะหยุดนำกระแสแล้ว off แล้ว MOSFET off ปุ๊บไฟย้อนกลับเขาเนี่ย ปรากฏว่า ตอนแรกเลยตรงนี้มันเป็นลบใช่ไหม พอไฟย้อนกลับมันจะเป็นบวกทันทีเลย เป็นบวกแต่ว่าไฟบวกตรงนี้เอาไปไหนล่ะเขาพาไปรวมกับ310โวลต์เขาไม่ให้ ไปเข้าขา drain เพราะขา drain เข้าไปมันก็บล็อกไฟได้อยู่แล้วมันกันไฟ มันจะไม่ทำงานไงมันกันไฟ รั่วลงกาวได้อยู่แล้วเขาพาไปรวมที่310โวลต์เพื่อจ่ายพลังงานให้ LED ตัวนี้เห็นไหม ไฟจะเกิด2ครั้งนะ ตอนแรกเลยมัน on หลังจาก on เสร็จปุ๊บ off off ก็เกิดไฟ on ก็เกิดไฟนะ ตอน on เนี่ยจะเกิดไฟลบตรงนี้ไฟบวกตรงนี้ แต่พอตอน off ด้านนี้จะเป็นไฟบวกนะด้านนี้จะกลายเป็นไฟลบแทนเห็นไหม มันจะกลับขั้วกันอยู่นะ ทุก หนึ่งลูกคลื่นอ่ะมันจะเกิด2ครั้ง ครั้งแรกนี่เกิดเพราะ การ on off ของ MOSFET นะซึ่งตรงนั้นกระแสต่ำมาก นะกระแสต่ำมากเลย ไฟตรงนี้ก็แทบจะยังไม่มีเก็บเลยน้อยมาก แต่เพราะว่า flyback ย้อนกลับเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้เก็บได้เต็มที่เลย พอเก็บได้เต็มที่ปุ๊บหมายความว่าไฟลบมาอยู่ที่ตรงนี้นะก็คือว่าบวกน้อยนะ เห็นผู้เฒ่าเขียนไหมด้านบนนี้เป็นไฟบวก310มันจะเป็นไฟบวกบวกนะก็หมายความว่าสูงกว่าไฟบวกอะ ไอ้ด้านนี้ เป็นไฟลบนั่นแหละเพราะว่ามันมีบวกเดียวก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัวบนขาบนเนี่ยเขาจะเป็นไฟน้อยกว่าก็คือไฟลบ เพราะฉะนั้นไฟลบตรงนี้จะมาเข้า LED ตรงนี้ ครบ loop ตรงนี้นะ loop นี่คือวนตรงนี้เขาเรียกว่า loop นะ ตัวนี้กลายเป็นตัวจ่ายไฟให้ LED ไปเลย เห็นไหม เป็นตัวจ่ายไฟแทนเจ้าตรงนี้ เพราะเจ้าตรงนี้ MOSFET เขาอยู่ทำงานแล้วแต่ว่าไฟที่ค้างอยู่ใน capacitor เนี่ยที่เก็บไฟเขาจะมาเลี้ยงแทน ช่วงนั้นกระแสที่มาเลี้ยงแทนเนี่ย จะสูงถึง 20 มิลลิแอมป์เลยนะ ที่ capacitor นี้สูงมาก เพราะมันไม่มีอะไรกั้นไง ตอนเขาเก็บไฟเขาเก็บได้ แต่เวลาออกไปเขาปล่อยออกเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นจะสูงถึง 20 มิลลิแอมป์ แต่ ตอนที่มันทำงานเนี่ย มันทำงานแค่ประมาณ 1 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง เห็นป่ะ วัตต์ต่ำนะ ตอนที่มันทำงานนี่วัตต์ต่ำ แต่ว่าไฟ flyback ย้อนกลับมานี่ ทำให้วัตต์มันสูงได้ เอาละ ตรงนี้พอเข้าใจเนาะ อันนี้คือเป็นการวัดนะ การวัดตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากมาเจอเจ้าตัวนี้ เพราะว่าจุดสำคัญเขาอยู่ตรงนี้ ไคลแม็กซ์นะตรงนี้ เป็นเทคโนโลยีที่ว่าสูงเลยแหละ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เทคโนโลยีสูงเหมือนกัน มันจะมีสองแบบนะที่เขาใช้กันน่ะ ออกขาซอสกับออกขา drain เนี่ย พันนะ ออกขาซอสกับออกขา drain เนี่ยมีสองอย่าง พวกนี้ส่วนมากจะ inline นะก็คือว่าใช้กาวร่วมกัน เราจะเห็น step down แบบเนี้ย ไอ้ transformer มันเป็นแบบตัว I เฉยๆนะเล็กๆ กลมๆเล็กๆนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ มันจะเป็น คล้ายๆ transformer หม้อแปลงเลยนะ เป็น transformer หม้อแปลงเหมือนกันเลยแหละ ก็คือมีไฟเข้าแล้วก็แยกกันขาดเลยแล้วก็ไฟออกอย่างเงี้ย ตรงนี้เขาจะออกประมาณ 310 โวลต์นะ พอครบ 310 โวลต์เมื่อไหร่ปุ๊บเขาตัด ไอ้เจ้า IC ตัวนี้จะตัดทันทีเลย ตัดไม่ให้ IC ตัวนี้ทำงานนะ หยุดการทำงานได้ทันทีเลย เนี่ย โดยใช้ opto ตัวนี้นะ opto ตัวนี้ เป็นตัวที่ว่ามาสั่งให้หยุดนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟออกเกิน เพราะว่าการพันขดลวดระหว่างขดนี้กับขดนี้นะ ขด primary กับ secondary เนี่ย ขนาดว่าไฟมันใกล้เลี่ยกันนะ 315 กับ 310 เนี่ย แต่รอบการพันเขาสูงกว่ากันเยอะนะ ตรงนี้เดี๋ยวนะผู้เฒ่านึกก่อน มันจะอยู่ที่ประมาณ 130 รอบ ถึง 150 รอบอะประมาณ 150 รอบนะตรงนี้ แต่ตรงนี้เกือบ 200 รอบ เพราะฉะนั้นไฟสูงมาก นะ ถ้าปล่อยแบบว่า free run นะ free run หมายความว่าไม่มีการ feedback ไม่มีการ หยุดการทำงาน เพราะฉะนั้นให้ปล่อยให้มันทำงานอิสระเลย โอ้โห ตรงนี้ออกมานี่ โน่นละผู้เฒ่าว่า 500-600 โวลต์แน่ๆ เพราะถ้า 500-600 โวลต์นี่ไอ้เจ้า C ตัวนี้ระเบิดแน่ เพราะมันแค่ 400 โวลต์เอง นะ แล้วก็ยอด peak มันยิ่งหนักไปอีก เอาละไอ้ตรงนี้ก็ข้ามไปก่อนได้นะ ให้จำการทำงานพวกนี้ไว้นะ อันนี้คือกาวของ ลายนิวตันนะเป็นกาวด้าน hot นะด้าน hot ด้านร้อนนะ กาวร้อนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ผ่าน transformer แล้วเนี่ยจะเป็นกาวเย็น แต่กาวเย็นฝั่งด้านนี้ มันไม่ใช่ไฟลบนะ เพราะว่าไฟลบเขาจะแยกไปอันนึงแล้วก็ กาวเขาจะแยกไปอีกอันนึง ให้มาดูรูปนี้เลย มันกลายเป็น กาวแบบแถบนะแถบนี้ซึ่งสามารถขยับเลื่อนได้ว่า จะอยู่ด้านลบหรือว่าอยู่ด้านบวกมันจะขยับอยู่ตลอดนะแล้วแต่วัตต์นะ มันขยับได้ กาวพวกนี้จะขยับได้นะกาวแถบเนี่ย กาวแถบเดี๋ยวผู้เฒ่าค่อยอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เข้าใจตรงนี้ก่อน damper ตรงนี้เอาละเข้าใจแล้วแล้วก็ IC ตัวนี้ทำไมต้องมาใช้ IC LED driver เข้าใจแล้วเนาะ เพราะว่าไฟออกมันสูง ถ้าไฟออกไม่สูงเขาใช้แบบ switching ธรรมดาได้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมไฟไม่ให้เกินนะ ช่วงที่ว่าไม่มีโหลดก็คือโหลดไม่ดึงกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าตัวเปล่าไม่มีโหลดเลยเนี่ย เขาจะคุมไม่ให้เกิน310โวลต์ พอ310โวลต์ปุ๊บเขาสั่งตัดตรงนี้ทันทีเลย ตัดเจ้าการทำงานเจ้า IC นี่นะ เอาละ ส่วนนี้ผู้เฒ่าคิดว่าจะอธิบายวันหน้าอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามันยาว เนี่ยยาวมาก แต่ความรู้ระดับที่ว่า high-end เลยนะพวกนี้นะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเลย ซึ่งผู้เช่าใช้เวลาหลายวันเหมือนกันกว่าจะตีความแตกว่า เขาเอามาใช้เพื่ออะไรทำอะไร โดยการที่เราใช้ scope วัดบ้างละ คิดถึงการกระทำย้อนกลับไปบ้างละอะไรพวกนี้ ต้องใช้เครื่องมือเยอะนะ กว่าจะรู้ว่าตัวไหนทำงานยังไงเนี่ย นี่เพื่อท่านผู้ชมนะเอาไว้สอนท่านผู้ชมเท่านั้นแหละที่สนใจนะ เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP หน้าครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิปและรูปกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้อัพคลิปได้มากกว่าวันละ1คลิป ส่วนท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่าในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิป ได้ที่ QR ริมขวาล่างครับสวัสดีครับ